ภาวะไส้ติ่งอักเสบรู้ทันก่อนจะเกิดอันตรายเราต้องป้องกันตัวเองนะคะสำหรับภาวะไส้ติ่งเนี่ยก็จะต้องรู้วิธีการสาเหตุนะคะที่เกิดแล้วก็การรับมือและป้องกันตนเองนะคะเพื่อไม่ให้ไส้ติ่งแตกนะคะ ภาพนะคะก็จะเห็นรอยต่อนะคะระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ก็จะมีเป็นติ่งยื่นออกมานะคะ แล้วก็ถ้ามีเชื้อโรคหรืออะไรตกลงไปในช่องที่ยื่นออกไปแล้วนะคะก็ทำให้เกิดการอักเสบได้นะคะนี่คือภาพของไส้ติ่งที่เกิดการอักเสบแล้วผ่าตัดออกมานะคะ นี่ก็คือ ลักษณะของปัญหาที่ไส้ติ่งเจอนะคะ เรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าเกิดจากอะไร ไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันคือการอักเสบของไส้ติ่งซึ่งมีลักษณะเป็นท่อคล้ายนิ้วขนาดเล็กยื่นออกมาจากลำไส้ใหญ่ทางขวาด้านล่างนะคะโดยหน้าที่ของไส้ติ่งยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดสำหรับสาเหตุของไส้ติ่งอักเสบเกิดจากการติดเชื้อหรือการอุดตันในระบบทางเดินอาหารซึ่งหากไม่รับการรักษาไส้ติ่งอักเสบอาจแตกและกระจายเชื้อเข้าสู่ช่องท้องและอาจเข้าสู่กระแสเลือดได้ในที่สุดไส้ติ่งอักเสบ appendicitis นะคะมักเกิดจากของเสียหรือสิ่งแปลกปลอมหรืออุจจาระที่เคลื่อนลงไปอุดตันในไส้ติ่งทำให้เกิดแบคทีเรียสะสมมีเลือดคั่งและกระจายไปที่ผนังไส้ติ่งจนเกิดการอักเสบ และกลายเป็นไส้ติ่งอักเสบในที่สุดหากไส้ติ่งแตกทะลุจนเกิดการติดเชื้อในช่องท้องแล้วก็จะกลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดต่อมาจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะนี่คือลักษณะของการเกิดไส้ติ่งนะคะอาการที่บ่งชี้ว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบนะคะเริ่มจากนะคะระยะที่1เป็นระยะเริ่มที่มีไส้ติ่ง เริ่มมีปัญหานะคะเริ่มถูกอุดตันจะมีอาการปวดท้องบริเวณรอบสะดืออย่างฉับพลันแล้วก็จุกแน่นท้องเบื่ออาหารนะคะบางท่านก็มีคลื่นไส้อาเจียนด้วยแล้วบางท่านก็อาจจะมีเริ่มมีไข้นะคะแต่ก็เป็นไข้ไม่เยอะนะคะเหมือนระยะที่3ส่วนระยะที่2เนี่ยเป็นระยะที่ไส้ติ่งเริ่มบวมโดยมีอาการปวดท้องบริเวณชายโครงด้านขวาหากมีการเคลื่อนไหวเดินหรือไอหรือจามก็จะมีอาการเจ็บมากขึ้นบางรายมีท้องเสียร่วมด้วยนะคะระยะที่3เป็นระยะที่อันตรายที่สุดเพราะไส้ติ่งแตกแล้วเชื้อแบคทีเรียกำลังแพร่กระจายในช่องท้องทำให้ผู้ป่วยมีไข้ขึ้นแล้วไข้ก็จะสูงด้วยนะคะหากไม่ได้รับการผ่าตัดจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่กระแสเลือดส่งผลให้เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ สรุปก็มี3ระยะนะคะ ส่วนการตรวจวินิจฉัยไส้ติ่งเมื่อผู้ป่วยมีอาการปวดท้องนานเกิน6ชั่วโมงนะคะควรรีบมาโรงพยาบาลแล้วให้แพทย์วินิจฉัยเร่งด่วนโดยแพทย์จะทำการซักประวัติก่อนแล้วก็ตรวจร่างกายตรวจเลือด นะคะหาปริมาณเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกนตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงอัลตราซาวด์ upper abdomen นะคะตรวจวินิจฉัยด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI เพื่อจะวินิจฉัยและแยกโรคและดูภาวะแทรกซ้อนต่างๆด้วยเราจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่คล้ายๆกับอาการไส้ติ่งอักเสบแต่ก็ยังมีความคลุมเครือดังนั้นการซักประวัติตรวจร่างกายและตรวจผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการก็จะช่วยได้นะคะ อาการโรคอื่นๆที่คล้ายไส้ติ่งอักเสบก็จะมีปัญหาถุงน้ำดีนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่คล้ายไส้ติ่งอักเสบ การติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะ โรคลำไส้อักเสบหรือโครน โรคกระเพาะอาหารอักเสบ การติดเชื้อในลำไส้ ปัญหารังไข่นะคะ อุ้งเชิงกรานอักเสบ โรคถุงน้ำรังไข่ ลำไส้อักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย และการตั้งครรภ์นอกมดลูก อันนี้คือลักษณะของการอักเสบอื่นๆที่จะมีอาการปวดคล้ายไส้ติ่งอักเสบได้นะคะ ต่อมาการผ่าตัดแบบเปิดนะคะ เป็นการรักษานะคะ โดยแพทย์จะทำการเปิดหน้าท้องบริเวณท้องน้อยด้านขวาขนาดแผลก็จะอยู่ประมาณ 3-10 เซนติเมตร ใช้เวลาพักฟื้นค่อนข้างนานนะคะ หลังผ่าตัด ก็คือมีการผ่าตัดไส้ติ่งแบบผ่านกล้องนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า MIS นะคะ แผลก็จะเล็กเจ็บน้อย เป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากนะคะ โดยแพทย์จะทำการเจาะรูเล็กๆ สอดกล้องเข้าไปในท้องบริเวณใต้สะดือ เพื่อหาสาเหตุของการเกิดไส้ติ่งและทำการตัดไส้ติ่งออกมา ซึ่งข้อดีของการผ่าตัดชนิดนี้ก็คือขนาดแผลเนี่ยเล็กนะคะ คนไข้เจ็บตัวน้อยระยะพักฟื้นก็น้อย ฟื้นตัวได้ไว และสามารถกลับไปใช้ชีวิต ในประจำวันได้อย่างรวดเร็วนะคะ การรักษาไส้ติ่งอักเสบจะมีเพียงการผ่าตัดเอาไส้ติ่งออกนอกเท่านั้นนะคะ โดยต้องผ่าตัดให้เร็วที่สุด และหลังจากเกิดการอักเสบหรือไส้ติ่งอาจจะเน่า และแตกทะลุ อยู่ภายในช่องท้องนะคะ ภายใน 24-36 ชั่วโมงเนี่ยเขาเรียกว่าไส้ติ่งแตก ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ เราเคยได้ยินบ่อยภาวะไส้ติ่งแตกไส้ติ่งแตก ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นหลังไส้ติ่งมีการอักเสบ แต่ไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที โดยหลังเกิดการอักเสบผนังไส้ติ่งอาจเน่าและแตกทะลุภายใน 24-36 ชั่วโมง ถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาก็คือมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะคะ เพราะว่ามันจะติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดด้วยนะคะ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบนะคะ บางคนมีความเชื่อว่าการรับประทานเมล็ดฝรั่งเมล็ดของผลไม้อื่นๆเข้าไปอาจจะเกิดอุดตันที่ไส้ติ่ง ส่งผลให้เกิดไส้ติ่งอักเสบ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ไปอุดตันในไส้ติ่งนั้นส่วนใหญ่จะเป็นอุจจาระของเราเอง สาเหตุที่เป็นมาจากการรับประทานเมล็ดของผักผลไม้มีความเป็นไปได้แต่เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ ไส้ติ่งอักเสบเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ถ้าได้รับการรักษาโดยด่วนเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรือความเสี่ยงที่อาจเกิดการเสียชีวิตนะก็จะลดลงนะคะ ยิ่งรีบรักษาได้ด่วนยิ่งช่วยชีวิตได้มากขึ้น ดังนั้นหากพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นไส้ติ่งอักเสบ ดังอาการที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ มี 3 ระยะ ควรรีบเข้าพบแพทย์ตั้งแต่ระยะที่ 1 จะดีมากเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาต่อไปนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของไส้ติ่งอักเสบเราต้องรู้นะคะ ถ้าเรา รู้ว่าไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีเนี่ย ถ้าไส้ติ่งแตกนะคะ จะมีการแพร่กระจายเชื้อจากไส้ติ่งที่แตกไปถึง เยื่อบุช่องท้องอักเสบนะคะ ก็จะเกิดภาวะโรคนี้เกิดขึ้น โรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบเมื่อไส้ติ่งอักเสบแตก เชื้อโรคก็แพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างเคียงก่อให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อภายในช่องท้อง ซึ่งจะก่อให้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงตลอดเวลารู้สึกไม่สบายมีไข้สูง หัวใจเต้นเร็วหายใจถี่มีอาการบวมบริเวณหน้าท้องแล้วก็กดเจ็บนะคะ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจจะเรื้อรังและอันตรายถึงชีวิต วิธีการรักษาก็คือการใช้ยาปฏิชีวนะและผ่าตัดเพื่อนำไส้ติ่งที่แตกออกซะ ต่อมานะคะก็คือโรคแทรกซ้อนต่อไปก็คือเรื่องฝีนะคะ ในผู้ป่วยบางรายที่มีภาวะไส้ติ่งอักเสบอาจมีฝีเกิดขึ้นภายในช่องท้อง ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการต่อสู้ของร่างกาย โดยแพทย์จะทำการรักษาด้วยการต่อท่อระบายหนองออกจากฝีในช่องท้องร่วมกับการใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อลดการติดเชื้อ ซึ่งจะต้องใช้เวลาให้ยาประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ การป้องกันโรคไส้ติ่งอักเสบ ก็ป้องกัน ยังไม่มีการค้นพบนะคะสำหรับการป้องกันเนื่องจากไส้ติ่งเป็นอาการฉับพลันที่ไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้เพียงแต่เราจะต้องลดความเสี่ยงลงเท่านั้น โดยควรปกป้องไม่ให้มีอาการท้องผูกด้วยการรับประทานผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้หากพบว่ามีการติดเชื้อหรือการอักเสบที่ลำไส้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา เนื่องจากการอักเสบนั้นอาจลุกลามไปถึงไส้ติ่งได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการเฝ้าระวังนะคะ สรุปว่า EP ที่ 146 เรื่องไส้ติ่งอักเสบนะคะ เป็นภาวะที่ถ้ารู้ทันก่อนก็จะไม่เกิดอันตรายนะคะ แต่ถ้าไม่ทันเป็นระยะที่ 2 ระยะที่ 3 ต่ออาจช่วยไม่ทันนะคะ ถ้าไส้ติ่งแตกแล้ว และที่น่ากลัวมากก็คือแตกไม่พอติดเชื้อเข้าไปในห้องท้อง แล้วทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตตามมานะคะ โรคไส้ติ่งเนี่ยเจอเยอะมากนะคะ แล้วก็มักจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ ดังนั้นการช่วยให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลโรคจึงเป็นหัวใจสำคัญของการทำคลิปวิดีโอทั้งหมดนี้นะคะ ก็ติดตามเรื่องโรคภัยอื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ Facebook ดร.วริศราดาวัน สแกน QR Code ตัวนี้เพื่อศึกษาข้อมูลนะคะ หรือสอบถามปัญหาสุขภาพได้ค่ะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ ทักมาถามมาได้สำหรับข้อมูลที่หามาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลส่งต่อให้ทุกท่านได้รู้จักเรื่องปัญหาสุขภาพรอยโรคต่างๆด้วย และคิดว่าอยากปกป้องทุกคนได้นะคะ ถ้าแค่ให้ความรู้แล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องก็จะลดภาวะแทรกซ้อนหรือรุนแรงของโรคได้ค่ะ นี่คือหัวใจของการทำคลิปวิดีโอเหล่านี้ขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ